สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมก็มี product ตัวใหม่มาแนะนำกันครับ นี่เลยครับผมจะเป็น LED Street Light Gen สี่ นะครับ เป็นแสงสีขาว หกพันห้าร้อย เค ขนาด ห้าสิบ วัตต์ และต้องย้ำอีกทีนึงนะครับ คือโคมไฟตัวนี้ไม่ใช่ไฟโซล่านะครับ จะเป็นไฟบ้านปกติ ทางด้านหน้าของกล่องเนี่ยครับ ก็จะบอกคุณสมบัติของเจ้าโคมไฟตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าเป็นชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ความสว่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีแถมอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่เราจะพูดถึงในส่วนนั้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา unbox ให้ดูครับว่าด้านในเนี่ยตัว product จะเป็นยังไงกันบ้างปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ผมให้ดูด้านในแบบนี้ก่อน นี่เห็นไหมครับ ถูกแพ็คมาอย่างดี ก็ชิ้นแรกนะครับที่ได้มาจะเป็นอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ นี่จะเป็นตัวขายึด ต่อไปครับมีอะไรบ้างฟืบ เอาไปทีละชิ้นแล้วกันครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นพระเอกของเราจะเป็นตัวโคมนั่นเองครับ ถูกแพ็คมาอย่างดีเลยครับ นี่ครับผมก็จะเป็นตัวโคม street light ของเรานั่นเองครับ มาในธีมขาวดำแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวัสดุของโคมตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมกันน้ำกันสนิมอย่างดีเลยครับ ส่วนตรงหน้าโคมเนี่ยครับก็จะทำมาจากพลาสติกอย่างดีเลยครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นน็อตครับพวกสกรูเอาไว้สำหรับการติดตั้งครับ ก็แถมมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย ต่อไปครับโอ้ยังไม่หมดนะครับ นี่ จะมีน็อตมาอีกเซตหนึ่งครับนี่ครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายจริงๆแล้วอันนี้ ก็จะเป็นในส่วนของขาสำหรับติดตั้งนะครับ หรือจะเรียกว่าเสาก็ได้ครับ ผมนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีน้ำหนักอยู่ไม่ได้เบามากนะครับ อันนี้สำหรับตัวขาครับเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรครับนี่ครับอุปกรณ์สำหรับติดตั้งก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มีครบทุกอย่างเลยน็อตสกรูทุกอย่างครับตัวลงตัวล็อกครบเซตเดี๋ยวต่อไปผมจะพูดถึงคุณสมบัติของเจ้าโคมไฟ street light ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วเนี่ยครับจะเป็นแสงสีขาวนะครับจะมีค่าสว่างอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ลูเมนนะครับถือว่าค่อนข้างสว่างมากครับแล้วอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ใช้กับไฟบ้านปกติได้เลยครับรองรับกระแสไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับแล้วเรื่องอายุการใช้งานของตัวนี้ก็ยาวนานนะครับอยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมงครับแล้วจุดต่อมานะครับจะเป็นจุดสำคัญที่สุดของโคมไฟถนนเลยครับนั่นก็จะเป็นการรองรับไฟกระชากครับเพราะว่าโคมไฟตัวนี้ครับมันต้องอยู่กลางแดดใช่ไหมครับอยู่กลางแจ้งและอยู่ที่สูง ถ้าเกิดรองรับไฟกระชากได้น้อยเนี่ยครับอาจจะทำให้ไฟของเราเนี่ยครับพังได้ง่าย ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะรองรับไฟกระชากได้อยู่ที่ สี่ เค วี เลยครับและแน่นอนครับว่าโคมไฟถนนนะครับต้องใช้ภายนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่ามีค่า ไอ พี อยู่ที่ หกสิบห้า นั่นเองครับไม่ว่าฝนจะตกเท่าไหร่นะครับหรือฝุ่นจะมากแค่ไหนครับก็ไม่มีทางเข้าไปในตัวโคมของเราได้ และสุดท้ายนะครับค่า power factor จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ครับสำหรับ LED Street Light Gen สี่ ขนาด ห้าสิบ วัตต์แสงสีขาวก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ